เมื่อแม่ถึงแก่ความตายนะครับ ลุงกับป้าเนี่ยจะมาขอแบ่งมรดกจากเราได้หรือไม่ ครับ สวัสดีครับ ก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าเมื่อแม่ถึงแก่ความตายนะครับ ลุงกับป้าจะมาขอแบ่งมรดกของแม่เนี่ยได้หรือไม่นะครับ แม่นะครับถึงแก่ความตาย ลูกเป็นบุตรเพียงคนเดียวของแม่นะครับ โดยที่แม่กับพ่อเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน และพ่อกับแม่ก็ไม่ได้อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะครับ เลิกลากันไปมีลูกคนเดียวนะครับ กรณีนี้นะครับก็ตัดกรณีของพ่อซึ่งเป็นคู่สมรสออกไปได้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้จดทะเบียนกันนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เป็นคู่สมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย ไม่สามารถรับมรดกของแม่ได้อยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับ บุตรก็จะถือว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของแม่เสมอนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูลำดับในการรับมรดกนะครับของทายาทโดยธรรม ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมนะครับ ยกทรัพย์ของตัวเองนะครับ ให้ใครนะครับ เมื่อถึงแก่ความตาย ทรัพย์มรดกนะครับ ก็จะตกแก่ทายาทโดยธรรม ลำดับการรับมรดกของทายาทโดยธรรมนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรา หนึ่งหกสองเก้า นะครับ โดยลำดับหนึ่งนะครับ ก็คือผู้สืบสันดาน ผู้สืบสันดานก็คือลูกนั่นแหละครับ ในกรณีนี้เมื่อมีลูกเพียงคนเดียวนะครับ ลูกก็ชอบที่จะได้รับมรดกของแม่ทั้งหมดนะครับ ลุงกับป้าซึ่งเป็นพี่สาวพี่ชายของแม่นะครับ ไม่มีสิทธิ์รับมรดกนะครับ เนื่องจากมีทายาทลำดับแรกอยู่แล้วนะครับ คือผู้สืบสันดานนะครับ ลำดับอื่นถัดลงไปเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์รับมรดกในกองมรดกของแม่เลยนะครับ แม้แต่จะมีลูกเพียงคนเดียวนะครับ ลูกก็ได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ต้องแบ่งให้ใครนะครับ กรณีนี้ลูกรับทั้งหมดนะครับ แล้วถ้าจะตั้งผู้จัดการมรดกนะครับ ถ้ามีเหตุขัดข้องเกิดขึ้น ไม่สามารถจัดการมรดกได้นะครับ หรือมีเหตุโต้แย้งเกิดขึ้นนะครับ ในการจัดการมรดก ถ้าลูกเป็นทายาทเพียงคนเดียวนะครับ ลูกก็สามารถที่จะตั้งตัวเองก็จะร้องขอต่อศาลนะครับ ตั้งเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ้างทนายหรือให้พนักงานอัยการจัดการให้นะครับ ถ้าไม่อยากจะเสียค่าจ้างทนายให้ไปร้องขอต่อพนักงานอัยการนะครับ ให้พนักงานอัยการนั้นยื่นคำร้องขอต่อศาลเพื่อตั้งเป็นผู้จัดการมรดกได้นะครับ ก็ไปที่สำนักงานอัยการนะครับ ในเขตพื้นที่นะครับ ที่แม่มีภูมิลำเนาอยู่นะครับ ที่แม่ถึงแก่ความตายนะครับ ก็ไปยื่นคำร้องขอให้พนักงานอัยการจัดการให้นะครับ ก็เตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆไปให้ครบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น ใบมรณบัตรนะครับ สูติบัตรนะครับ ทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะครับ เตรียมไปให้ครบนะครับ มันจะได้ไม่เกิดความล่าช้านะครับ ในการตรวจสอบเอกสาร ในกรณีที่ให้พนักงานอัยการนะครับดำเนินการยื่นคำร้องขอต่อศาลให้เนี่ย เราก็จะไม่ต้องเสียค่าจ้างทนายความนะครับ โดยพนักงานอัยการนะครับ ก็จะเก็บแค่ค่าดำเนินการที่ค่าขึ้นศาลนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็สวัสดีครับ